สวัสดีครับสำหรับ ปัญหาที่มาและแรงบันดาลใจในการจัดการเรียนรู้ ในรายวิชาฟิสิกส์เรื่องแรงที่แม่เหล็กกระทำต่ออนุภาค ซึ่งมีประจุไฟฟ้า มีปัญหาที่มาและแรงบันดาลใจดังนี้ครับ ปัญหาหลักของการจัดการเรียนรู้ในรายวิชาฟิสิกส์ ก็คือ ปัญหาในตัวผู้เรียน พบว่าผู้เรียนขาดความสนใจในการ เรียนรู้ในรายวิชาฟิสิกส์เนื่องจากธรรมชาติของฟิสิกส์ เป็นปรากฏการณ์ทางธรรมชาติ และ การสอนเพียงแต่ทฤษฎีเท่านั้นจะทำให้ผู้เรียนไม่สามารถเชื่อมโยงความรู้กับ ความจริงในชีวิตประจำวันได้ ซึ่งก็เป็นผลต่อมากับปัญหาที่ 2 ก็คือการขาดแคลน สื่อวัสดุอุปกรณ์ในการจัดการเรียนรู้ในรายวิชาฟิสิกส์ ในส่วนของหัวข้อเรื่องแรง ที่แม่เหล็กกระทำต่ออนุภาคมีประจุไฟฟ้านั้น ตามหลักสูตรของสสวท ได้กำหนดการทำกิจกรรมเพื่อที่จะศึกษาปรากฏการณ์ทางธรรมชาติ เกี่ยวข้องกับการที่ อนุภาคมีประจุไฟฟ้าถูกแรงเนื่องจากสนามแม่เหล็กกระทำ โดย ในหลักสูตรได้ ระบุว่า นักเรียนจะต้องได้ทำการทดลอง โดยมีอุปกรณ์การทดลองหลักดังนี้ 1 คือหลอดรังสีแคโทด ซึ่งเป็นหลอดที่กำเนิดอนุภาคมีประจุไฟฟ้าลบหรืออิเล็กตรอน ซึ่งจะต้องใช้คู่กับ แหล่งกำเนิดไฟ ความต่างศักย์สูง ซึ่งทั้งสองตัวนี้นะครับค่อนข้างที่จะมีงบประมาณ มากในการจัดซื้อจัดจ้าง และที่โรงเรียนก็ยัง ไม่มี สำหรับการศึกษาในเรื่องนี้ ดังนั้น ผมจึงมี แรงบันดาลใจ ที่จะแก้ไขปัญหาเหล่านี้ โดยการ หาวิธีการ DIY โดยการหา วัสดุอุปกรณ์รอบๆตัว มาใช้สำหรับการจัดการเรียนรู้ในรายวิชาฟิสิกส์ ในหัวข้อเรื่องนี้ โดยเรา วิเคราะห์จุดประสงค์การเรียนรู้ แล้วก็ กระบวนการทางวิทยาศาสตร์ ทำการออกแบบการจัดการเรียนรู้โดย สร้างสื่อ ที่ สอดคล้องกับ หลักวิชาการและจุดประสงค์การเรียนรู้ ซึ่ง สิ่งเหล่านี้ผมคิดว่ามันจะทำให้เกิดการ เรียนรู้ โดยผมจะใช้เทคนิคการจัดการเรียนรู้แบบ Active Learning กับสื่อวัสดุอุปกรณ์ที่ผม สร้างขึ้นมาโดยใช้วัสดุราคาถูก แต่มีหลักการและ จุดประสงค์เดียวกันก็คือสามารถที่จะศึกษาแรงที่แม่เหล็กกระทำกับอนุภาคซึ่งมีประจุไฟฟ้าได้ โดยวิธีการออกแบบการทดลองของผมมีดังนี้นะครับ 1 ผมใช้ขวดน้ำของโรงเรียนนะครับ ซึ่งเป็นขวดน้ำเหลือใช้ เพื่อเป็นภาชนะในการ ทดลอง ในการทดลองนั้นผมจะใช้อนุภาคมีประจุไฟฟ้านะครับ ซึ่งสร้างขึ้นมาจากโซเดียมคลอไรด์หรือว่าเกลือแกงนะครับ โดยจะทำการ ตัดขวด เป็นภาชนะนะครับ แล้วก็ใส่สารละลายโซเดียมคลอไรด์ลงไปนะครับ หลังจากนั้นนะครับ ผมก็จะให้นักเรียนใช้ วัสดุอุปกรณ์นะครับ ในการทำขั้ว โลหะนะครับ ซึ่ง เราจะให้นักเรียนทำขั้วเป็นรูปทรงกลมนะครับ แล้วก็ เป็น เส้นตรงนะครับ ซึ่งนำไปไว้ตรงกลาง ซึ่งทำเป็นขั้วของ ไฟฟ้าครับ หลังจากนั้นครับก็จะ ให้นักเรียนทำการ ต่อ กับ แหล่งพลังงานนะครับ ก็คือถ่าน 3.7 โวลต์นะครับ เมื่อต่อกับแหล่งพลังงานนะครับ เราก็ทำการออกแบบการทดลองนะครับ โดย เริ่มต้นจากการปล่อยสนามไฟฟ้าเพียงอย่างเดียวนะครับ แล้วก็ให้ดูว่า ถ้าใส่บวกกับลบและสลับขั้วกันเนี่ย จะมีการเกิดการเคลื่อนที่หรือว่าเกิดแรงที่กระทำกับโมเลกุลของน้ำอย่างไรนะครับ หลังจากนั้นเราก็จะให้นักเรียนนะครับ ใช้แม่เหล็กแรงสูงเพียงอย่างเดียวนะครับ ในการทำการทดลองว่า เมื่อแม่เหล็กแรงสูงเข้าไปอยู่ ภายในประจุไฟฟ้านะครับ จะมีลักษณะการเกิด ปฏิกิริยาหรือการกระทำกันอย่างไรนะครับ หลังจากนั้น ก็จะออกแบบให้นักเรียนทำการทดลอง ทั้งแม่เหล็กและไฟฟ้าพร้อมกันนะครับ โดยการใช้ไฟฟ้าเป็นตัวเร่งทำให้ประจุไฟฟ้าเกิดการเคลื่อนที่ภายในนี้นะครับ แล้วก็ให้เกิดการเคลื่อนที่ภายใต้สนามแม่เหล็กครับ ภายใต้เงื่อนไขนี้นะครับ เราจะ ทำให้นักเรียนได้ศึกษา ด้วยการลงมือทำว่า ประจุ ที่เคลื่อนที่ภายใต้สนามแม่เหล็ก มีการเกิดแรงที่กระทำกันอย่างไร และทิศทางของแรงเป็นอย่างไร เมื่อเราสลับ ขั้วแม่เหล็กหรือสลับ ขั้วไฟฟ้านะครับ ซึ่งแม่เหล็กแรงสูงตัวนี้นะครับ ก็จะมีปัญหานิดนึงก็คือมันจะไม่มีการ เขียนขั้วไว้อย่างชัดเจนนะครับ ก็เลยออกแบบการทดลองให้ใช้ เข็มทิศนะครับในการเช็คขั้วแล้วก็ให้นักเรียนเช็คไว้ก่อน ซึ่งตัวนี้ ผมได้ สร้างเป็น แบบ การบันทึกผลการทดลองนะครับ หลังจากนั้นผมจะเปิดโอกาสให้นักเรียน คิดนอกกรอบโดยการสร้างเงื่อนไขให้นักเรียนว่าถ้าต้องการ แรงที่มากกว่านี้มากกว่าการทดลองที่ครูออกแบบไว้นะครับ นักเรียนจะมีวิธีการอย่างไรในช่วงท้ายกิจกรรมการทดลอง และก็จะเช็ค ความรู้ความเข้าใจของนักเรียนก็คือ ทำกิจกรรมหลังการทดลองครับ เมื่อนักเรียนสามารถทำกิจกรรม หลังการทดลองได้นะครับ ก็จะให้ตอบคำถามท้ายการทดลอง ซึ่งตัวนี้ก็จะเป็นการเช็คว่านักเรียนมีความรู้ความเข้าใจมากน้อยเพียงใด นะครับ ทั้งหมดนี้นะครับเป็น สื่อที่ผม สร้างขึ้นมาเพื่อแก้ไขปัญหาการขาดแคลนวัสดุอุปกรณ์ในการจัดการเรียนรู้ เพื่อมีความมุ่งหวังว่าจะให้นักเรียนมีทักษะในศตวรรษที่ 21 ผ่านกระบวนการจัดการเรียนรู้แบบ Active Learning ซึ่งผู้เรียนจะได้เรียนรู้ด้วยตนเอง และจะได้เห็นปรากฏการณ์ทางธรรมชาติของฟิสิกส์ด้วยตนเอง ภายใต้อุปกรณ์ที่มีราคาถูก แต่ว่ามีคอนเซปต์ในการทดลองและ ตอบจุดประสงค์การเรียนรู้ ที่ชัดเจน ตามผลการเรียนรู้ที่คาดหวังที่หลักสูตรได้กำหนดไว้ ความคาดหวังของผมก็คือ ผมต้องการจัดการเรียนรู้ในรายวิชาฟิสิกส์ให้นักเรียนเข้าใจธรรมชาติของฟิสิกส์ ว่าฟิสิกส์แล้วที่จริงแล้วฟิสิกส์คือปรากฏการณ์ทางธรรมชาติ ดังนั้นองค์ความรู้และ ความจริงในธรรมชาติจะต้องสอดคล้องกันและเชื่อมโยงกัน ซึ่งทั้งหมดนี้ครับก็คือ ปัญหาที่มาและแรงบันดาลใจในการจัดการเรียนรู้ในรายวิชาฟิสิกส์เรื่องแรงที่แม่เหล็กกระทำต่ออนุภาคซึ่งมีประจุไฟฟ้า ขอบคุณครับ